สุภาษิตไทยคือคำในภาษาไทยที่ใช้ในการสื่อสารเชิงเปรียบเทียบอุป,ปมาอุปไมยมักมีความหมายในการตักเตือนหรือสั่งสอนในทางบวกมีความหมายที่ดีคำสุภาษิตมักจะแต่งให้ของจองฟังแล้วระรื่นชื่นหูเพื่อให้จดจำได้ง่ายและเกิดการใช้งานได้บ่อย ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่หมายถึงการาที่คนสองคนต่างก็รู้ความรับหรือนิสัยใจคอของกันและกันเป็นอย่างดีแต่คนอื่นนั้นก็ไม่รู้เรื่องของทั้งสองเข็นคุกขึ้นภูเขาหมายถึงการทำงานที่ยากลำบากเกินความสามารถของตน โบราณท่านจึงเปรียบเอาไว้เหมือนกับการเข็นกิ้งหรือดันให้คกซึ่งมีน้ำหนักมากให้ขึ้นไปบนภูเขาซึ่งมีความสูงเป็นสิ่งที่ทำได้ยากและลำบากกบในกระลาครอบหมายถึง ผู้ที่คิดว่าตนมีความรู้มากแต่ที่จริงแล้วมีความรู้และประสบการณ์น้อยมากจำกัดอยู่ในกรอบแคบๆเท่านั้นหมาเห่าใบตองแห้งหมายถึงคนที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรดีนะักหรือยังไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าความจริงเป็นอย่างไรก็รีบสรุปแล้วพูดไม่หยุดสร้างความน่ารำคาญ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหมายถึงการรู้จักเก็บทีละเล็กทีละน้อยไม่ช้าก็เป็นกรอบเป็นกำหร,รือการจะทำงานเล็กใหญ่ก็พยายามค่อยๆทำให้ดีขึ้นแม้เล็กๆน้อยๆเมื่อรวมกันแล้วและใช้เวลาก็จะทำให้การงานนั้นเห <c oughs> ็นผลเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ช้างตายทั้งตัวเอาใบบวัวมาปิดไม่มิดหมายถึง การทำความชั่วหรือความผิดร้ายแรงซึ่งเป็นเรื่องใหญ่แม้จะพยายามกบเกลื่อนปิดบังอย่างไรก็ปิดไม่มิดต้องมีผู้รู้เข้าจนได้น้ำตาลใกล้มดหมายถึงหญิงชายหากอยู่ใกล้ชิดกันบ่อยๆก็มีโอกาสที่จะชอบพอกันได้มากกว่าที่จะอยู่ห่างกันจับเสือด้วยมือเปล่าหมายถึง คนที่สแสวงหาผลประโยชน์โดยที่ตัวเองไม่ต้องลงทุนหรือบุคคลที่คาดหวังในผลประโยชน์ที่จะได้รับโดยไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลยโดยหลังจากที่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จแล้วนั้นก็จะได้ผลตอบแทน หนูตกถังข้าสารหมายถึงบุคคลที่มีฐานะไม่ค่อยดีได้แต่งงานกับบุคคลที่มีฐานะร่ำรวยและดีกว่าเปรียบเสมือนหนูตกถังข้าสารอีกาคาาพิกหมายถึงคนที่มีลักษณะผิวดำแต่แต่งตัวสีแดงหรือสีที่ฉูดฉาดเปรียบเหมือนดังอีกาตัวสีดำที่คาาพิกสีแดง ไก่ได้พลอยหมายถึงได้สิ่งที่มีค่าแต่ก็ไม่รู้คุณค่าจึงไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใดเปรียบกับไก่เวลาที่มันคุยเขี่ยอาหารตามพื้นดินไม่ว่าจะเป็นเม็ดกวดหินดินทรายหรือเพชรพลอยก็ไม่มีค่าสำหรับไก่วัวหายร้อมคอบหมายถึง เมื่อมีเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายแล้วจึงจะมาคิดหาวิธีแก้ไขป้องกันซึ่งที่ถูกควรแล้วนั้นควรจะคิดหาทางป้องกันไว้ก่อนเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายจะเกิดขึ้นมา ดินพอกห่างหมูหมายถึงนิสัยที่ปล่อยให้การงานครั้งครั้งสะสมเกียดคร้านไม่ยอมทำสิ่งนั้นให้สำเร็จโดยเร็วจนในที่สุดก็พอกพูนจนทำสำเร็จได้ยากหมาห่วงก้างหมายถึงคนที่ห่วงของที่ตนไม่มีสิทธิ์ คนที่กันท่าคนอื่นในสิ่งที่ตนได้ใช้ประโยชน์ไปแล้วหรือใช้ประโยชน์ไม่ได้เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างหมายถึงทำเรียนแบบคนใหญ่คนโตหรือคนมั่งมีทั้งๆที่ตนนั้นก็ไม่ได้มีกำลังทรัพย์หรือความสามารถพอ น้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึงเมื่อมีโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามาให้รีบฉวยโอกาสและเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างเต็มที่ก่อนที่ช่วงเวลาดีๆนั้นจะผ่านไปปิ้งปลาประชดแมวหมายถึงการประชดประชันคนอีกฝ่ายหนึ่งโดยผู้ประชดต้องการทำให้รู้สํานึก แต่ผู้ถูกประชดนั้นไม่ได้รู้สึกสํานึกแต่อย่างใดกับเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จากการประชดนั้นยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวหมายถึงการลงมือทำเพียงครั้งเดียวแต่ได้ผลตอบแทนมาถึงสองด้านเหมือนการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไม่เปลืองกระสุนไม่เปลืองแรงยื่นแก้วให้วานอนหมายถึง การให้ของดีมีค่าหรือมอบโอกาสดีๆกับผู้ที่ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนั้นๆซึ่งเป็นการให้ที่เปล่าประโยชน์ยื่นหมูยื่นแมวหมายถึงตกลงที่จะแลกเปลี่ยนของกันโดยต่างฝ่ายต่างให้และรับในเวลาเดียวกันเพื่อให้การแลกเปลี่ยนเป็นไปได้อย่างยุติธรรมไม่มีการบิดผิว สีซอให้ควายฟังหมายถึงการพูดสอนให้ผู้ที่มีความรู้น้อยได้ฟังแต่ผู้ฟังไม่ใส่ใจที่จะฟังหรือฟังแต่ก็ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ทำให้ผู้สอนนั้นเสียเวลาเปล่าเห็นกงจักเป็นดอกบวัวหมายถึงการหลงผิดคิดว่าสิ่งที่ไม่ดีนั้นเป็นสิ่งที่ดีจนทำให้ได้รับผลรบตามมาจากการกระทําที่หลงผิดนั้น คว้างงูไม่ผลคอหมายถึงการที่คนคนนั้นมีปัญหาหรือเรื่องที่ตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ก็พยายามปัดปัญหานั้นออกไปให้ผลตัวแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขหรือปัดปัญหานั้นออกไปได้ต้องได้รับผลจากปัญหาที่เกิดขึ้นตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหมายถึง การกระทาที่มีการลงทุนลงแรงไปเป็นจํานวนมากแต่ผลลัพธ์ที่ได้มานั้นกลับมามีผลเล็กน้อยมากหรือแทบไม่มีประโยชน์ใดเลย <_ d ata> ขวานผ่าซากหมายถึงพูดตรงๆอย่างจริงใจแต่มักพูดโดยไม่เลือกกระเทศะหรือบุคคลทำให้เป็นที่ไม่พอใจแก่ผู้อื่น ขี่ช้างจับตกักกแตนหมายถึงลงทุนมากแต่ได้ผลกำไรนิดหน่อยเปรียบเสมือนการลงทุนขี่ช้างเพื่อไล่จับตักกะแตนแต่ได้รับผลตอบแทนนิดเดียวไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ทำไป ฝนทั้งให้เป็นเข็มหมายถึงความพยายามในการทำบางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จที่ต้องใช้ความอุตสาหะสูงมากอย่างการฝนทั้งให้เป็นเข็มซึ่งเป็นเรื่องที่ยากและต้องใช้เวลาจับปูใส่กระดง้งหมายถึงการที่คนคนหนึ่งพยายามดูแลเด็กเล็กๆโดยพยายามให้อยู่นิ่ง หรือเป็นระเบียบแต่เด็กก็ซุกซนไม่อยู่นิ่ง